นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง รู้6เรื่องนี้ เข้าใจกรรมอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มี6เรื่องเกี่ยวกับกรรมที่ควรรู้ให้ชัด เพื่อจะไม่หลงทาง และจะพ้นจากทุกข์ได้จริง 1. กรรมคือเจตนา เจตนาเป็นกรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ 2. นิทานะสัมภวะแห่งกรรม กรรมเกิดจากผัสสะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลาย คือผัสสะ ผัสสะทั้งหกได้แก่ 1. จักขุสัมผัส ผัสสะทางตา 2. โสตสัมผัส ผัสสะทางหู 3. คานะสัมผัส ผัสสะทางจมูก 4. ชิวหาสัมผัส ผัสสะทางลิ้น 5. กายสัมผัส ผัสสะทางกาย 6. มโนสัมผัส ผัสสะทางใจ 3. เวมัตตตาแห่งกรรม ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ เวมัตตา ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย มีทั้งกรรมที่นำไปสู่นรก เปรียบเหมือนหลุมฐานเพลิง ลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษ เต็มไปด้วยฐานเพลิง ปราศจากเปลว ปราศจากควัน กำเนิดเดรัจฉาน เปรียบเหมือนหลุมคูถ ลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษ เต็มไปด้วยคูถ เปรตวิสัย เปรียบเหมือนต้นไม้ เกิดในพื้นที่อันไม่เสมอ มีใบอ่อนและใบแก่อันเบาบาง มีเงาอันโปร่ง มนุษย์ เปรียบเหมือนต้นไม้ เกิดในพื้นที่อันเสมอ มีใบอ่อนและใบแก่อันหนา มีเงาหนาทึบ เทวดา เปรียบเหมือนปราสาท ในปราสาทนั้นมีเรือนยอด ซึ่งฉาบทาแล้ว ทั้งภายในและภายนอก หาช่องลมมิได้ มีวงกรอบอันสนิท มีบานประตู และหน้าต่างอันปิดสนิทดี ในเรือนยอดนั้น มีบัลลังก์อันลาดด้วยผ้าโกเชาขนยาว ลาดด้วยเครื่องลาด ทำด้วยขนแกะสีขาว ลาดด้วยขนเจียมเป็นแผ่นทึบ มีเครื่องลาดอย่างดี ทำด้วยหนังชมด มีเพดานกั้นในเบื้องบน มีหมอนแดง วางณข้างทั้งสอง 4. วิบากแห่งกรรม วิบากผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลาย ให้ผลได้3อย่าง คือ ให้ผลทันที ให้ผลในเวลาต่อมา ให้ผลในเวลาต่อมาอีก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ว่ามีอยู่3อย่าง คือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่า วิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่า วิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก 5. กรรมนิโรธ ความดับไม่เหลือแห่งกรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ความดับแห่งกรรมทั้งหลาย ย่อมมี เพราะความดับแห่งผัสสะ เมื่อผัสสะมี กรรมย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะ กรรมจึงเกิดขึ้น เมื่อผัสสะไม่มี กรรมย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งผัสสะ กรรมจึงดับไป 6. กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อริยอัฏฐังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา การพูดจาชอบ การเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้น แห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด เพื่อการละเสีย ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่บังเกิดขึ้นแล้ว เพื่อการบังเกิดขึ้น แห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นแล้ว สัมมาสติ ความระลึกชอบ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง ฌานที่สาม ฌานที่สี่ เมื่อใดอริยสาวก ย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัด ซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม สาธุ